สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับผมเคยกล่าวนะครับว่า AI เนี่ยมันร้ายกว่านิวเคลียร์นะครับ เพราะ AI มันสามารถทำลายพัฒนาการมนุษย์นะความสัมพันธ์มนุษย์นะแล้วก็ส่วนของสมองและจิตใจได้นะครับวันนี้มาดูนะข่าวชิ้นนี้กันนะครับคือมีผลการศึกษาจากสถาบัน MIT นะครับพบว่า AI เนี่ยอาจจะกำลังกัดกร่อนทำลายทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิทยาญาณนะครับจากการศึกษาใหม่ในห้องปฏิบัติการสื่อมีเดียของสถาบัน MIT นะครับโดยบรรดานักวิจัยได้มีผลลัพธ์ที่น่าห่วงกังวลขึ้นนะครับการศึกษานี้นะครับได้แบ่งกลุ่มตัวอย่าง 54 รายอายุระหว่าง 18-39 ปีนะครับ จากบริเวณพื้นที่บอสตันออกเป็น 3 กลุ่มและได้ขอร้องให้พวกเขาเนี่ยเขียนนะครับ หลายเรียงความนะในพื้นฐานของ SAT นะครับโดย การใช้ ChatGPT ของ OpenAI นะ Search Engine ของ Google นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยตามลำดับนะครับ โดยบรรดานักวิจัยเนี่ยได้ใช้เครื่อง EEG นะครับก็คือเครื่องวัดคลื่นสมองนะเพื่อที่จะบันทึกกิจกรรมทางสมองของ เหล่านักเขียนต่างๆเหล่านี้นะครับนะทั่วอาณาบริเวณ 32 แห่งและเพราะว่า 3 กลุ่มนั้นนะครับที่เป็นผู้ใช้ ChatGPT นะมีสมรรถภาพนะส่วนเกี่ยวข้องของสมองนะที่ระดับประสาท นะภาษาและพฤติกรรมเนี่ยต่ำที่สุดเลยนะครับ นะตลอดช่วงคอร์สนะครับหลายเดือน บรรดาผู้ใช้ ChatGPT จะขี้เกียจมากขึ้นนะครับกับแต่ละเรียงความนะครับที่เป็นผลตามมา บ่อยครั้งนะครับที่จะทำการใช้ copy and paste นะครับในท้ายสุดของการศึกษานั้น รายงานฉบับนั้นนะครับเสนอว่าการใช้ของ LLM นะครับหรือว่าแบบจำลองภาษาขนาดใหญ่ที่เป็น AI นะอาจจะสามารถนะทำร้ายการเรียนรู้โดยเฉพาะเหล่าบรรดาผู้ใช้นะครับที่เป็นคนรุ่นอ่อนเยาว์กว่านั่นเองนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับนะที่ผมได้เคยกล่าวเอาไว้นะโดยส่วนตัวนะว่า AI เนี่ยมันจะมีโทษนะครับต่อมนุษยชาติ ในด้านการทำลายความสัมพันธ์นะของมนุษย์แล้วก็ทำลายการพัฒนาของมนุษย์นะครับ ทั้งในส่วนของ การพัฒนานะการคิดวิเคราะห์ นะในด้านสมองและก็ในด้านจิตใจด้วยนะครับ นะจะ ทำให้การพัฒนาจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์นะในการค้นหาความจริงต่อไปต่อไปในอนาคต นะมันน้อยถอยลงนะเพราะว่าไปเชื่อ AI นะติดอยู่ในกรอบ ของ AI นะครับซึ่งจะทำให้กระบวนการนะครับการค้นหาความจริงนะทางวิทยาศาสตร์ก็ดีนะครับลงไปลึกลงไปลึกลงไปลึกเนี่ย ลดน้อยถอยลงนะครับโดยไปพึ่งพา AI มากเกินไปรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับก็จะลดน้อยลดน้อยลงนะครับเพราะว่าไปพึ่งพา AI มากเกินไปรวมถึงอาจจะถูกล้างสมองนะครับด้วย AI มากขึ้นมากขึ้นได้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ